หลังจากนี้เราก็จะเดินขึ้น โบโมนะครับ เท้าอย่างเดียว ม้าไม่ได้ เดินในครึ่งทาง นี่นะครับ ของภูเขาไฟโบโม ซึ่งก็ยัง ปะทุอยู่
ตอนนี้เวลา 2:28 น.ไกด์มารับเราไปขึ้นภูเขาไฟโบโมนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ผมใส่เสื้อ 4 ตัว เย็นอยู่ เย็นมาก อากาศเย็น ไม่รู้ว่าข้างบนโบโมอุณหภูมิจะประมาณเท่าไหร่ เพราะ 11 องศาได้ เพราะว่าข้างบนน่าจะมีลมแรงด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ จุดพักรถของ ทางที่จะขึ้นไปบนภูเขาไฟโบโมนะครับ ไกด์บอกเราว่าเราจะต้องนั่งพักที่นี่ก่อนจนกว่าจะถึงตี 4เพื่อที่จะเดินทางขึ้นไปบนปากปล่องภูเขาไฟ ระหว่างเวลา ที่เหลือตรงเนี้ยก็จะมากินชาร้อนกัน ลองชิมชาร้อนมากครับ เป็นชาปกติแหละ ชาชงชาร้อนเลยอ่ะ แล้วก็กินคู่กันเนี่ยน้ำตาล ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าซอสเหล่านี้เอาไว้กินกับอะไร น่าจะเป็นพวกไข่ลวกหรือว่าอะไรสักอย่าง แต่เราไม่สามารถที่จะอ่านภาษาอินโดออกเลย ที่นี่ก็จะมีกาแฟ มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละ ชาร้อน
ร้อน กล้วยกล้วย
บานาน่า
ร้อน
<laughs>
อันนี้อร่อย
อร่อย รสชาติเป็นไง
กล้วยทอดแบบแต่แป้งเขาไม่ได้ใส่งาไม่ได้ใส่อะไรแต่กล้วยเขาหวาน
อ่า
ร้อน แต่อร่อย
เป่าควันเป่าควัน
ยังไงบ้าง
ความรู้สึก เชียบมากไม่ใช่หรอกไกด์เราถ่ายรูปเก่ง
นะ คือดีทุกรูปอ่ะ
ก็ ที่เราเอา GoPro มาเอา memory card มาก็ทิ้ง เขาของเขา
<laughs>
ว่าจะจ้างไปถ่ายรับปริญญาที่เมืองไทย จะให้วันละ500เดี๋ยวปรึกษาก่อน
ดิกดิก say hi ดิกดิก say hi camera video <laughs> yeah.
เขินเขิน
<laughs> Wow.
เออ
Say hi FC FC FCU <laughs> ความชัด
แม่นอนอยู่ห้องกับแม่
ลงจาก คานาจิกันวิวพอยต์ ก็จะไปต่อที่ โบโม
ตอนนี้เรานั่งม้าเพื่อที่จะไปทางขึ้น ภูเขาไฟโบโมนะครับ <laughs> บรรยากาศดีมาก Man, say hi man. หลังจากนี้เราก็จะเดินขึ้น โบโมนะครับ บรรยากาศดีมาก เท้าอย่างเดียว ม้าไม่ได้ นี่ก็ลานจอดม้านะครับ ลานจอดม้า เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นโบโม กัน How much? 50. 50. เดินต่อไม่ไหว เดินได้ครึ่งทาง
มีฟรีมีฟรีมีฟรี
โอ้ โบโมโบโม เนื่องจากทีมงานไม่สามารถขึ้นมากับเราได้นะครับ เราเลยต้องเป็นตัวแทนเอาดอกไม้มาวาง แล้วก็ถ่ายเอง เพราะว่าทีมงานบอกขอตัวกลับก่อน นี่นะครับ ปล่องภูเขาไฟโบโม ซึ่ง ตอนนี้ ก็ยัง ปะทุอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาให้ดูกันนะครับ
À tel point qu'il y a des Ah ben, c'est un peu une...
Ça devient une drogue après, hein.
Oui, il y a des gens qui le font deux, trois fois par semaine. Ça, moi, je pense.
Sorry. ว้าวอันนี้คือไม่มีขอบแล้วนะครับ ไม่มีขอบกั้น <laughs> ต้องเดินแบบระมัดระวังมาก คือทางเดินได้แค่สวนกันแค่คนเดียวนะครับ ไม่สามารถเดินไปเป็นกรุ๊ปได้ นี่ก็คือวิว ถึงจุดนี้แล้วนะครับ <coughs> จุดที่เขาเชื่อว่าจะเอา ดอกไม้เนี่ยมาสักการะครับ เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เรา ไหว้องค์พระพิฆเนศที่อยู่จุดสูงสุดบนปากปล่องภูเขาไฟโบโมนะครับทำภารกิจของคุณเพื่อนสำเร็จแล้ว ดูคลิปนี้แล้วจะรู้ว่าผมเสี่ยงตายแค่ไหน มันยังคง active อยู่ตลอดเวลานะครับ เราจะไป พิชิตยอดเขาโบโบ ว้าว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  ฝากถึงแมนกับฝ้ายนะครับว่า ไม่มีใครมาร่วม ความเสียวเลย You lost at the window.